สวดมนต์ภาวนา ถ้าอยากฝันดีต้องนึกถึงลุงท้าวเวสสุวรรณล่าสุดเลยนะสามตัวบนสองตัวล่างสองตัวบน มูที่ไหนมูแล้วต้องได้ มูแล้วต้องเฮง
ขอให้โอนคอนโดได้สำเร็จ ท่านก็จะเมตตานะคะ ปู่อยู่ที่ไหนปู่ก็ศักดิ์สิทธิ์หมดเลย
พอดีพี่สาวเขาแนะนำมาเขาบอกว่าเขาขออะไรก็ได้ ก็เลยอยากมาขอกับเขามั่ง
ไม่งมงายค่ะ เพราะว่าเกิดขึ้นอยู่กับครอบครัวหนูค่ะ ได้จริง ๆ ค่ะ
ไม่เคยมีความเชื่อเรื่องนี้ คือไม่คิดว่าท่านจะให้อะไรเราได้ เพราะว่าเป็นแค่รูปปั้นแล้วโดนสองตัวตรงเลย สิบสองใบ
เรื่องเด็ดสายมูกับสถานีความเชื่อที่วัดดอนใหญ่ยังมีพี่น้องสายมูสายศรัทธาท้าวเวสสุวรรณได้รับพรสำริดประสิทธิเมมาแชร์เรื่องราวกับสถานีความเชื่อกันอย่างต่อเนื่อง
สายมูค่ะสายมู เอฟ ซี เอฟ ซี มาจากจรัญสิบสาม ค่ะ ครั้งนี้ครั้งที่สามค่ะ ครั้งที่หนึ่งจุดธูปได้ห้าหมื่นครั้งที่สองได้เท่าไหร่ประมาณ สองหมื่นต้นๆล่าสุดเลยนะสามตัวบนสองตัวล่างสองตัวบน มูที่ไหนมูแล้วต้องได้ มูแล้วต้องเฮง มีเคล็ดลับไหมเพียงแต่เราศรัทธานะ เราศรัทธาเราเชื่อมั่น ไม่บนค่ะ การขอที่ดีคือห้ามบน ถ้าท่านเมตตาท่านมีเมตตาทุกคนท่านช่วยเราอยู่แล้ว จากแฟนไม่เคยเชื่อนะเราบอกป้าลองสวดมนต์ลองภาวนา
มันเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งอ่ะพอมาสัมผัสมันเหมือนเรามันมันได้ไม่น้อยก็มาก
ของหนูก็คือมหัศจรรย์หลาย ๆ อย่างในชีวิต บางครั้งไม่น่ารอดก็รอด บางครั้งไม่น่าเหลือ เอ้ยเหลือ บางครั้งแบบเอาเลขนี้นะ เอาตรงนี้นะ เหมือนเขาจับใส่มือให้เราเลยอย่างเงี้ย สวดมนต์ภาวนา ถ้าอยากฝันดีต้องนึกถึงลุงท้าวเวสสุวรรณเจียดเวลานิดนึงทำสังฆทานอย่างเงี้ย อย่าไปคิดเรื่องโชคลาภ เราต้องคิดเรื่องบุญกุศล มาเที่ยวกันเยอะ ๆ นะคะ อย่างน้อยไม่ได้มาเป็นตัวเลขก็ขอให้มาทำบุญ เสริมบารมีให้ตัวเอง สะสมบุญก่อนไอ้สามตัวตรงสองตัวตรงสามตัวตรงอะไรเงี้ย เดี๋ยวจะมาเอง
มาจากปากเกร็ดค่ะ วันนี้เอาผลไม้มาถวายปู่ค่ะ พอดีว่าก่อนหน้านี้มีโอกาสได้มาไหว้ปู่ก็เลยบอกปู่ว่าขอให้โอนคอนโดได้สำเร็จเพราะปกติทุกคนจะรู้อยู่แล้วว่าปู่ศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วค่ะ ท่านก็จะเมตตานะคะ ปู่อยู่ที่ไหนปู่ก็ศักดิ์สิทธิ์หมดเลย อันนี้จะเป็นความเชื่อของคนไทยอยู่แล้วอะค่ะ ถ้ามีศรัทธาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านก็จะรับทราบแล้วเขาก็จะเมตตาแล้วก็เอ็นดูอยู่แล้ว ไม่ค่ะไม่ใช่เรื่องงมงาย ความงมงายนั่นคือเชื่อแบบไม่คิดติตอง เพราะว่าจริงๆแล้วศาสนาพุทธอะค่ะ เขาบอกแล้วว่าเวลาจะทำอะไรเราต้องคิดก่อน เดินสายกลาง ถ้าขอพึ่งอย่างเดียวแต่ว่าไม่ลงมือทำอะไรก็ไม่สำเร็จค่ะ วัดดอนใหญ่มาไม่ยากนะคะ แล้วก็วัดสวยด้วยค่ะ สถานที่กว้างขวางยังไงก็เชิญชวนมาเที่ยวที่วัดนะคะ ที่วัดมีปู่ใจดีด้วยนะคะ ปู่ศักดิ์สิทธิ์มากค่ะ
ชื่อนางหมอออนปันทรนาคค่ะ ประมาณสามครั้งค่ะ ขอให้ท่านเปิดโชคเปิดลาภค่ะ
ปรากฏว่าก็ได้รับ
ก็ เข้ากระเป๋า <laughs> ส่วนตัวเหรอคะ ก็คิดว่าเหมือนกับดวงเปิดเพราะเราขอให้ดวงเราเปิดบ้าง เหมือนกับปิดมานาน
มาจากลพบุรีครับมาครั้งที่สองครับมาแก้บนพอดีพี่สาวเขาแนะนำมาเขาบอกว่าเขาขออะไรก็ได้ก็เลยอยากมาขอกับเขามั่งเรื่องบ้านขอให้กู้ธนาคารได้ผ่านกู้ผ่านแล้วก็เลยมาเอาข้าวสารมาถวายท่านมันก็อยู่ที่ความศรัทธาของแต่ละคนนะฮะแล้วแต่คนจะคิดอะเนาะ
ค่ะ ไม่งมงายค่ะ เพราะว่าเกิดขึ้นอยู่กับครอบครัวหนูค่ะ ได้จริง ๆ ค่ะ
ไม่ได้เคยมีความเชื่อเรื่องนี้และไม่เคยเชื่อในพ่อปู่หนูบอกตรงๆนะแต่ทีนี้ด้วยความว่าลูกชายเขามากราบไหว้ก็ดึงมาบอกแม่ลองไปไหว้สักครั้งไหมเผื่อว่าหนี้สินได้หมดไปอะไรอย่างเงี้ยก็ครั้งแรกมาด้วยความที่ไม่มีความศรัทธาคือไม่คิดว่าท่านจะให้อะไรเราได้เพราะว่าเป็นแค่รูปปั้นก็ไหว้ไหว้ท่านไปก็ไม่ได้คิดว่าจะมีอะไรมีธูปหนูก็หยิบไปอันหนึ่งวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนั่นแหละครั้งแรกที่ที่เอาไปแล้วโดนสองตัวตรงเลยสิบสองใบก็ยังไม่เชื่อมากนะพี่ก็ยังว่าโอ้มันคงจะเป็นดวงของเราอะลองไปอีกครั้งหนึ่งมาครั้งเนี้ยค่ะครั้งที่สองรอบเนี้ยวันที่หนึ่งธันวาก็มาเอาอีกพี่ได้ธูปไปก็ไม่ได้คิดอะไรพี่ก็ไปจุดก็ได้หนึ่งเก้าก็คือออกเก้าหนึ่งโดนไปก็พอตัวอยู่ <laughs> ในความที่ไม่คิดเชื่อพี่มันก็เกิดความเชื่อขึ้นมาว่าสิ่งที่เราคิดไม่เชื่อท่านอาจจะมีจริงบนโลกใบนี้ท่านสามารถให้เราได้จริงๆเอาตอนนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะพี่ที่หนูจะเชื่อตั้งปฏิญาณสัจจะกับท่านกับองค์ท่านว่ามาขอบารมีจากท่านทุกสิ้นเดือนก็ได้ทุกสิ้นเดือนพี่หนูอยากบอกว่าลองอะค่ะไอสิ่งที่เราไม่คิดว่ามันจะเป็นจริงอะมันอาจจะเป็นจริงอย่างที่หนูเป็นก็ได้นะเปิดใจดูว่าลองมาไหว้สักครั้งสิ่งที่พี่อาจจะไม่ได้อาจได้ก็ได้มาได้ค่ะที่วัดดอนใหญ่สาธุชนเขามากันล้นหลามนะคะมีความเชื่อกันมากมายวัดดอนใหญ่คลองแปดนะคะฝั่งลำลูกกาค่ะ
ไหว้พระขอพรหลวงพ่อสามดีวัดดอนใหญ่โบสถ์เงินในปทุมทองหนึ่งเดียวในเมืองปทุมเสริมดวงเสริมสิริมงคลเสริมกำลังใจเจิมณเศรษฐีเจิมหน้าผากเจิมมือเจิมโฉนดขายที่ขอพรโชคลาภไอ้ไข่ไหว้ท้าวเวสสุวรรณปางนั่งชี้นิ้วประทานพรองค์แรกของไทยวัดดอนใหญ่ลำลูกกาคลองแปดจังหวัดปทุมธานีจ้า